สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นจังไดแน่นอพากันถือหวยกันบ่ครับ หวยลาวพัฒนา หวยที่ออก สามเจ็ดเก้า สามสามสามครับ ผมบอกไป สามห้าสี่ครับ ถ้าจับคู่กะ ได้เลขสามห้า ห้าสี่ สี่สามครับกลับไปกลับมาหลุดไปแต้มหนึ่งครับ หวยเข้าออกหวย ออกบน สามสามสามนะครับ กะ บ่เป็นหยังครับ ขาดเป่าไปก็บ่เป็นหยัง มาสู่กันใหม่ครับ สำหรับวัน พฤหัสที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมก็มี ชุดตัวเลข ที่ จะนำมาให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้รับ ได้ฟังกันคือเก่าครับ จะ ถ้ายังบ่เบื่อกันครับก็ ผู้ใดถ้าผู้ใด สนใจก็ตามครับคัน ผู้ใดบ่มักบ่หยังก็เลื่อนผ่านก็ได้ครับบ่ได้ว่ากันครับ บางที่ท่านผู้ชมอาจจะมีโชคมีลาภกับผมสักงวดหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ผมมั่นใจแฮงว่า จักงวดหนึ่งต้องถูก ครับ แต่ก็อย่าไป ลงทุนหลายเกินความจำเป็นครับแล้วเฮ็ดให้ครอบครัวเดือดร้อนครับ นั่นเลยครับเดี๋ยวผมสิบอกเลยครับ เลขที่มันผมคิดว่ามันจะมาในวันพฤหัสนี่ก็คือ หนึ่งสามเก้า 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 ครับ ผมบอกบอกสามสามเทื่อ ชัดๆครับ ก็ เอาไปจับคู่เล่นเอาก็ได้ครับ มันจะได้เป็นคู่จับคู่เล่นลองเบิ่งครับ เพื่อจะแท่งสามตัวตรงก็ได้ครับ บางทีมันอาจจะหลุดไปแต้มหนึ่งหรือจังใดครับก็ ให้พิจารณาเอาครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ส่วนมากบางทีเนี่ย ถ้ามันออกมาจั่งซี้ สมมุติว่าเลขเก้ามันอาจจะกลับเป็นเลขหกครับ แล้วก็เลขเจ็ดเนี่ย มันจะมาเป็นเลขหนึ่งถ้าถ้ามันจะเปลี่ยนครับ ถ้าบ่เปลี่ยนก็คือตรงตัวไปครับ เพราะว่าผมสังเกตมาหลาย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 รอบแล้วคือ ส่วนมาก ถ้างวดก่อนมันออก มาเจ็ด หรือออกมาหกประมาณนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเลขคือกลับหัวครับ เลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง เลขเก้าเป็นเลขหกประมาณนี้ครับ ก็ลอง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 เบิ่งครับ เพราะว่ามันก็บ่แน่นอนบางที เขาก็บ่เปลี่ยนครับ ตรงนี้ก็ให้ลองพ่อแม่พี่น้องลอง ลองลองเบิ่งลองจับคู่ลอง บ่ต้องหลายครับ ก็ สุดท้ายนี่ ผมก็คือหวังว่าชุดตัวเลขที่ผมให้ไปก็คือสิ เป็นโชคเป็นลาภกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคหมานกันทุกคนครับ ร่ำๆรวยๆครับก็ หวังว่าก็คือสิติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ